หมู่บ้านผีกระเหรี่ยง3ตอน ปอบเขมรจำแลง หลังจากที่พ่อเฒ่าจอมอาคม ซึ่งเป็นพ่อของสาวกะเหรี่ยงวาวาได้หายสาบสูญไปแล้ว จอห์นชายหนุ่มเมืองกรุงก็ได้ทำหน้าที่ดูแลวาวาเป็นอย่างดี ทำให้ทั้งสองเกิดความรักต่อกัน แต่วาวาก็ยังมีความหวังว่าพ่อของเธอจะยังมีชีวิตอยู่ เพราะจนป่านนี้ยังไม่มีใครพบศพของพ่อเลย กระทั่งค่ำวันหนึ่ง ขณะที่วาวากำลังจะขึ้นไปนอน เธอเหลือบไปเห็นใครบางคนที่มีลักษณะคล้ายกับพ่อแอบอยู่พุ่มไม้หน้าบ้าน ด้วยความสงสัยจึงจะเข้าไปดูใกล้ๆแต่แล้วชายปริศนาก็รีบวิ่งหนีไป ทำให้เธอวิ่งตามไปเรื่อยๆ
พ่อ นั่นพ่อใช่ไหม พ่อจะไปไหน รอหนูก่อน
ชายคนนั้นวิ่งออกไปนอกหมู่บ้าน ตรงไปที่ไร่ชาของพ่อเฒ่ากะเหรี่ยงซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อของวาวา ยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่า พ่อได้มาหลบซ่อนอยู่ที่กระท่อมของพ่อเฒ่าคนนั้นอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองคนสนิทกันมาก วาวาตะโกนเรียกพ่อให้ออกมาอย่างมีความหวัง แต่แล้วคนที่ออกมาพบเธอคือนายวิน ลูกชายของพ่อเฒ่ากะเหรี่ยงนั่นเอง
พ่อของฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เธอเข้าใจไม่ผิดหรอกพ่อของเธออยู่ที่นี่ วิน ได้เรียกให้พ่อของวาวาออกมา ทันทีที่เธอเห็นพ่อก็ร้องไห้เพราะความดีใจ ที่พ่อยังไม่ตาย แต่พ่อของเธอดูท่าทางเมินเฉย ไม่ยินดียินร้ายแม้จะได้เจอหน้าลูกสาวแล้วก็ตาม
หนูดีใจมากเลยที่พ่อยังไม่ตาย
ข้าไม่ใช่พ่อของเอ็ง ข้าแค่มาอาศัยร่างของพ่อเอ็งอยู่เท่านั้น วาวาได้แต่คิดสงสัยว่ามันหมายความว่ายังไง มันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเธอ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็ร่างของพ่อเธอมีวิญญาณสิงอยู่นะสิ
แสดงว่า มีผีมาสิงพ่อของฉันงั้นเหรอ
มันเป็นวิญญาณของผีปอบเขมรตนหนึ่งที่พ่อของเธอเคยทำร้ายเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว เอ็งคงยังไม่รู้เรื่องสินะเพราะตอนนั้นยังเด็กมาก พ่อของเอ็งทำร้ายข้าเอาไว้แสนสาหัสมาก ตอนนี้ข้าก็ได้กลับมาแก้แค้นแล้ว ต่อไปนี้ร่างพ่อเฒ่าจอมอาคมจะกลายเป็นทาสของข้า ปอบเขมรตนนี้แต่เดิมตัวเขาเองเป็นคนไทยเชื้อสายเขมร อาศัยอยู่จังหวัดหนึ่งทางอีสานตอนใต้ เขาเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานเป็นชาวกะเหรี่ยง ที่มาจากหมู่บ้านแห่งนี้ พวกเขาสนิทสนมกันมาก จึงชวนหนุ่มไทยเชื้อสายเขมรมาทำไร่กับเขาอยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงนั่นเอง แต่เนื่องจากชาวไทยเชื้อสายเขมรคนนี้ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากปู่ของเขา หากแต่เขา ไม่สามารถรักษาข้อปฏิบัติได้ วิชาก็แก่กล้าขึ้นเรื่อยๆจนต้านทานไม่ไหว สุดท้ายจึงกลายเป็นปอบ ออกอาละวาดเที่ยวกินเป็ดไก่ของชาวบ้านกะเหรี่ยงจนหวาดผวาไปตามๆกัน แถมมัน ยังชอบกินแม่ลูกอ่อนกับทารกอีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นพ่อของวาวาได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาเพื่อปราบผีปอบโดยเฉพาะ ทำให้ปอบตนนี้ถูกพ่อของวาวาจัดการและกักขังมันไว้ในป่านั่นเอง เมื่อนายวินโตเป็นหนุ่ม และได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์ท่านหนึ่งในป่า ระหว่างนั้นนายวิน ก็ได้เจอกับผีปอบโดยบังเอิญ เขาจึงใช้วิชาอาคมปลดปล่อยมันจากป่าและเลี้ยงมันไว้เพื่อใช้งาน โดยเฉพาะการใช้ผีปอบให้ไปตามหาพ่อของวาวาที่กำลังรักษาตัวเองอยู่ในถ้ำในเวลานั้นพ่อของวาวาร่างกายอ่อนแอมาก อาคมก็เสื่อมไปแล้ว เมื่อปอบเขมรเจอตัวจึงรู้ทันทีว่า นี่คือหนุ่มกะเหรี่ยงจอมอาคมที่ทำร้ายมันในตอนนั้น มันจึงต้องการแก้แค้นและเข้าสิงร่างเพื่อครอบครองร่างกายของพ่อเฒ่า ให้ตกอยู่ในอำนาจของมันเองอีกด้วย ส่วนนายวินในฐานะผู้เลี้ยงปอบเขมรก็ยังได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้เพื่อจะต่อรองกับวาวาเพราะเขานั้น แอบรักวาวามาตั้งแต่ตอนที่ยังเด็ก
นายทำอย่างนี้ต้องการอะไร
ฉันน่ะแอบรักเธอมาตั้งแต่ตอนยังเด็ก ไอ้หนุ่มกรุงนั่นมันมีดีตรงไหน ทำไมเธอถึงเลือกมัน ถ้าเธอยินยอมแต่งงานกับฉัน ฉันก็จะสั่งให้ปอบออกจากร่างพ่อของเธอ
นี่นายใช้พ่อเป็นเครื่องมือต่อรองงั้นเหรอ
ฮึ ฉันไม่มีทางเลือก แต่เธอเลือกได้นะ ว่าแต่งงานกับฉันแล้วทิ้งไอ้หนุ่มนั่นไปซะ หรือจะปล่อยให้ร่างของพ่อเธอ กลายเป็นที่อยู่ของผีปอบไปตลอดชีวิต วาวาอึดอัดใจมากเพราะหากเธอไม่ยินยอม ก็จะทำให้พ่อกลายเป็นร่างของปอบ แต่ถ้าเธอยินยอมเธอก็ได้พ่อกลับคืนมาเหมือนเดิม แต่เธอต้องทนอยู่กับคนที่ไม่ได้รัก ยังไม่ทันที่วาวาจะตัดสินใจ คนรักของเธอคือนายจรก็เข้ามาพอดี และได้ยินสิ่งที่หนุ่มกะเหรี่ยงพูดทั้งหมด เธอน่ะไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงผมก็จะอยู่เคียงข้างคุณ ดี ถ้าอย่างนั้นก็มาลองกันสักตั้งข้าอยากรู้นักว่าวิชาอาคมของไอ้หนุ่มเมืองกรุงกับอาคมมนต์ดำของข้าใครจะแน่กว่ากัน <laughs> วินสั่งให้ผีปอบออกจากร่างของพ่อวาวาเพื่อจะมาสู้กับจอน ซึ่งทันทีที่ผีปอบออกจากร่าง ก็ทำให้พ่อเฒ่าหมดสติล้มลงทันที เผยให้เห็นหน้าตาผีปอบที่ดุดัน อารมณ์ของมันเกรี้ยวกราดตวาดรุนแรง พร้อมที่จะชนกับจอนทันที มันพุ่งเข้ามาราวกับสายฟ้าแลบ แต่แล้วจอนก็บริกรรมคาถาหยิบเขี้ยวหมูป่าอาคม ที่ผ่านการปลุกเสกมาฟาดฟันไปที่อากาศจนเกิดลำแสงทะลุเข้าไปที่ร่างของปอบเขมรที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างจัง ทำให้ร่างกายของปอบเขมรล้มลง นายวินเห็นว่าปอบอาจจะสู้เขี้ยวหมูป่าของจอนไม่ได้ จึงวิ่งไปใช้เท้ากระโดดถีบจอน แล้วเตะเขี้ยวหมูป่าออกจากมือของจอน มันก็เลยกระเด็นหายไปในพงหญ้า จากนั้นวินก็ร่ายคาถาปลุกเสือสมิงทำให้ตัวเขาเองกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเสือพร้อมเข้าตะปบตัวของจอน เพียงเสี้ยววินาทีวาวาวิ่งไปหยิบเอาเขี้ยวหมูป่าแล้วฟันเข้าไปที่ด้านหลังของวิน ทำให้มนต์อาคมต่างๆของวินถูกเขี้ยวหมูป่าทำลาย ส่งผลให้วินอ่อนระหวยโรยแรงลง แต่ถึงกระนั้นตัวของวินเองก็โกรธแค้นวาวาที่ทำให้เขาต้องเจ็บตัวและอาคมเริ่มเสื่อมสลาย วินจึงหันมาเล่นงานวาวาแทน เสือสมิงวิน กางเล็บยาวๆออกมาหวังตะปบเธอให้ตายคามือ พ่อของวาวาที่เพิ่งฟื้นคืนสติเห็นลูกสาวกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงเอาตัวเข้าไปขวางไว้ ถูกเสือสมิงที่กระโจนเข้ามาอย่างบ้าคลั่งตะปบเล็บอันแหลมคมลงไปที่ร่างอย่างจัง จนทำให้พ่อของวาวาล้มลงทันที วาวาทั้งโกรธแค้นและเสียใจ ที่นายวินทำกับพ่อของตนเอง จึงใช้เขี้ยวหมูป่าที่ถืออยู่ ปักเข้าไปที่หัวใจของเสือสมิงวินอีกรอบ คราวนี้ตัวของมันล้มลง ร้องคำรามดังลั่น ส่งผลให้คาถาอาคมของนายวินนั้นเสื่อมสลายลงอย่างรวดเร็ว ร่างของเสือสมิงวิน จึงสลายหายไป ส่วนปอบเขมรที่เจ็บสาหัสเจียนตาย ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ไหว ทำให้วิญญาณของมันแตกสลายไปอีกตน
พ่อ อย่าเป็นอะไรไปนะ พ่อต้องอยู่กับหนูก่อน
<coughs> ข้าคงไม่ได้อยู่ดูแลเองอีกแล้ว <coughs> พ่อหนุ่ม ข้าฝากลูกสาวข้าด้วยนะ เองต้องปกป้องดูแลลูกสาวของข้าให้พ้นจากอันตราย เองสัญญากับข้านะ <coughs> ผมสัญญา ผมจะดูแลวาวาและปกป้องเธอด้วยชีวิตของผม ให้เธอไม่ต้องเจอกับอันตราย ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลลูกสาวของพ่อให้ดีที่สุด เอ็งรับปากข้าแล้วนะ ถ้าเอ็งไม่ทำตามที่พูด ข้าจะกลับมาจากนรก เพื่อมาหลอกมาหลอนเอ็ง ให้อยู่ไม่เป็นสุขเลยคอยดู หลังจากที่พ่อเฒ่าพูดคำมั่นสัญญากับชายหนุ่มจบ พ่อเฒ่าก็เหลือแรงเฮือกสุดท้ายที่พอจะทำได้ เขาได้หันหน้าไปหาวาวา มองหน้าของเธอด้วยความรักและเอ็นดูเป็นครั้งสุดท้าย พ่อรักเองนะ วาวา พอพูดจบ พ่อเฒ่ากะเหรี่ยงสิ้นใจ และจากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความเสียใจของวาวาผู้ซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา มันเป็นความรักของพ่อที่สามารถตายแทนลูกได้ และตอนนี้วิญญาณของพ่อเฒ่าก็หมดห่วงแล้ว เพราะเขาเชื่อว่าจอห์น จะดูแลปกป้องลูกสาวของเขาด้วยชีวิต เหมือนอย่างที่เขาได้ปกป้องดูแลลูกสาวของตนเองตั้งแต่แรกเกิด จนถึงวันที่เขาหมดลมหายใจ แล้วถ้าคุณเป็นพ่อเฒ่าล่ะ จะกล้ายกลูกสาวให้กับจอห์นหรือไม่ และคุณ จะสามารถยอมตายแทนลูกได้หรือเปล่า หากเพื่อนๆต้องการรับชมเรื่องราวของวาวาต่อไป ฝาก Comment ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าคนสนใจเยอะ ทีมงานจะทำภาคต่อให้ครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ